นี่ เออดูเขากลัวดิสั่นดึกๆเลย ไปไปอยู่ตรงนั้นให้เขาขาถึงไปเร็ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่ะถ้าเข็มอีกรอบนึง โอ้โหโอ้โหเข็ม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 โอ้ อาจจะถึงแล้ว โอ้โหสวยงามมากอ้าวโอ้ยเอาเอาหัวทิ่ม
Omelet Kids Club
อ้าวเปิดเลยลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อมเล็ตสวัสดีแม่โอ้โหวันนี้เรามาเล่นน้ำกันทั้งครอบครัวเลยนะครับอ้าวพี่อมเล็ตใส่ชุดว่ายน้ำอะไรเนี่ย หลังจากพี่อมเล็ตนะครับเรียนว่ายน้ำที่นี่มาทั้งหมด สี่ห้า ครั้งนะครับไม่รู้ว่าพัฒนาการไปถึงไหนนะครับ อ้าวก่อนลงสระ เปิดน้ำล้างตัวกันนะครับ อ้าวปวดฉี่ก็ฉี่ตรงนี้แหละลูกอ่าถ้าเวลาน้องๆมาเล่นน้ำครับเวลาปวดฉี่ควรมาฉี่บนบกนะครับอย่าไปฉี่ในน้ำนะอุ้ยร้อนร้อนเท้า
Okay.
เชอเบตนะครับวันนี้เชอเบตพร้อมแม่แค่ไหนครับผม อ้าวพี่อมเล็ตล้างตัวพี่อมเล็ตใส่หมวกดีๆก่อนค่ะเก็บผมดีๆก่อนนะผมเราต้องใส่หมวกลงสระด้วยนะครับที่นี่ อ่าตอนนี้แม่โอกำลังจัดการน้องเชอเบตนะครับ เอาโดดน้ำแล้ววะ ไม่ฟังกันเลยขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย โอ้โหนิสัยไม่ดีเลยนะครับบอกให้เก็บผมก่อนไม่ยอมเชื่อฟังนะอ่ามาเก็บผมก่อนให้มาเก็บผมให้นะครับ
ลูกกระโดด
น้องเชอเบตยังเด็กอยู่แล้วก็ผมสั้นนะครับไม่ต้องเก็บก็ได้นะไปดิลูกไปเลยไปเลยไปล้างตัวก่อนแล้วไป เอาพ่อเอ็มพาไปล้างตัวนะครับนี่อ่าไปล้างตัวก่อนเร็ว อ่าหนึ่งสองสามโอ้โหเป็นสายลุงเลยอ้าวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว เอาแป๊บเดียวล้างตัวก่อน <laughs> ไปเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ่าพี่อมเล็ตกำลังเก็บผมนะครับ นี่แม่โอก็ใส่ชุดมาเต็มฟอร์มเลยนะอ่ะ
มามา
พี่อมเล็ตโดดเลยคราวนี้เต็มที่
กระโดด
โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการของการเรียนว่ายน้ำของพี่อมเล็ตนะครับว่าเขาไปถึงไหนแล้วได้อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวพ่อเอ็มขอไปแต่งตัวก่อนแป๊บนึง
เอาไปลูกดำน้ำไป
มีห่วงยางของน้องเชเบตตั้งแต่ไปเที่ยวหัวหินรอบก่อนนะครับไม่ค่อยได้ใช้วันนี้ก็จะเอามาใช้กับน้องเชเบตที่นี่นะครับเอ้าน้องเชเบตใส่หมวกแล้ว <laughs> หน้าตายังมึนๆอยู่ครับโดนพ่อเอ็มล้างตัวเมื่อกี้อุ้ยลืมปิดน้ำไปปิดน้ำแป๊บนึงนะครับ เปิดน้ำทิ้งไว้ประหยัดประหยัด อ่าพี่พี่อมเล็ตก็ลงไปเล่นก่อนครับตอนนี้เหลือเชเบต อ่ามีหมวกด้วยนะครับนี่อันนี้หมวกพ่อเอ็มนะเดี๋ยวพ่อเอ็มขอไปแต่งตัวแป๊บนึงนะครับแล้ววันนี้พ่อเอ็มก็มีแว่นตาใหม่นะครับจากจีนนะครับเป็นแบรนด์ของเครือเสี่ยวมี่นะครับซื้อมาราคาไม่กี่ร้อยนะครับแต่แพ็กเกจแล้วก็รูปแบบดีไซน์ดูดีมากเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูนะครับ
สีชมพูเป็น
นี่ครับถ่ายเองรีวิวเองนะครับอึนี่นะครับแล้วก็เราก็แกะตัวที่มันหุ้มมาข้างหน้านะครับ นี่แกะออกนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดำน้ำกันนะ อีแกะออกมาเลยอ่าแล้วก็กระชากกล่องขึ้นนะครับ นี่ นี่ อ่า เขามีอะไรให้เนี่ยอุ้ยมีตัวคีบอะไรด้วยไม่รู้นะครับ อ่าน่าจะเป็นตัวตัวอะไรของมันนะครับโอ้มีถุงใส่ให้ด้วยโอ้โหดีมากเลยนะแว่นอันนี้ไม่กี่ร้อยเองนะครับผมพ่อเอ็มก็ซื้อมาไม่ได้รีวิวอะไรนะครับก็คืออยากให้ดูกันนะครับเป็นแว่นของผู้ใหญ่นะ
จะเป็นมาแล้ว
อ่ะออกมาออกมาแกะออกมาเสร็จก็มีคู่มงคู่มือนิดหน่อยครับเขาก็ทำมาอย่างดีนะครับเป็นแพ็คกงแพ็กเกจนะ แล้วก็อันนี้ก็คือส่วนของแว่นตานะครับเดี๋ยวพ่อเอ็มจะลองใส่ดูนะครับนี่ดูดีใช้ไรเลยนะ อ่าแล้วพ่อเอ็มก็ใส่แว่นตาที่เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นกับเด็กๆกันนะครับผมไปลุยกันเลยกระโดดหนึ่งสอง ตอนนี้น้องเฌอเบ็ทก็ลงแล้วนะครับอ๋อเฮ้ยกลัวกลัวกลัวเฌอเบ็ทก็กลัว อ่ะไม่กลัวก็ออกมากลัวก็ไม่ต้องนั่งเออออมเล็ตไปถ่ายรูปแล้วสวัสดีครับพี่ออมเล็ต ตอนพี่ออมเล็ตเรียนอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองพี่ออมเล็ตนะครับเรียนที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบางบอนนะครับก็มีวิชาว่ายน้ำนะครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะถูกไหมแต่สิ่งที่พี่ออมเล็ตได้จากการเรียนว่ายน้ำสองปีที่ผ่านมาคือการอะไรคะตีขาตีขาเป็นอย่างเดียวไม่กล้าลงเล่นน้ำเลยครับพ่อเอ็มกับแม่อูก็เลยตัดสินใจมาซื้อคอร์สที่นี่ราคา ห้าพัน บาทเรียนได้ทั้งหมดสิบครั้งพอผ่านไปครั้งแรกพี่ออมเล็ตเขาสามารถดำน้ำได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าดำน้ำจะเป็นยังไงของพี่ออมเล็ตครับแล้วตอนนี้เขากำลังเรียนท่าฟรีสไตล์ไปสี่ครั้งละเหลืออีกหกครั้งดูว่าจบคอร์สว่าเขาจะว่ายน้ำได้หรือเปล่านะครับอ่ะพี่ออมเล็ตลองโชว์ท่าเข็มสิอ่ะโชว์ท่าเข็มให้เพื่อนๆหน่อยเดี๋ยวเขาเรียกว่าท่าอะไรนะท่าเนี่ย ฮะเขาเรียกว่าท่าอะไรคะ ปลาเข็มใช่ไหมอ่ะลองดำน้ำไปหาหมาม้าสิเนี่ยหมาม้าอยู่นู่นนะครับ ดูว่าเขาดูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอานะอ้าวพร้อมเร็วๆทำดีๆ อ้าว โอ้โหไม่กลัวนะครับตอนนี้กล้าดำน้ำนะครับเมื่อก่อนก็ไม่กล้านะ เราก็รู้จักอ่ะใส่แว่นดิใส่แว่นดีๆใส่แว่นด้วยหลับตาด้วย พี่ออมเล็ตพร้อมยังคะเฮ้ยเด็กขอดูแว่นตาพี่ออมเล็ตดิ โอ้โหทำไมไม่แกะอันนี้ให้เนี่ย แกะได้เนี่ยมันก็มัวดิโอ้โหเอามาเล่นต้องสองสามครั้งครับไม่ยอมแกะนะครับ ดูดิที่พ่อเอ็มแกะไปเมื่อกี้นี้อ่ะโอ้โหเห็นไหม เอาใส่ไว้ทำไมนะ <laughs> แม่อูก็ไม่ยอมแกะให้มาเรียนต้องสองสามครั้งแล้วนะครับไม่ยอมแกะ โอเคใส่ขึ้นไหม อ่าโอเคนะพร้อมยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <gasps> รอก่อนสิเพื่อนๆรออยู่เดี๋ยวจะดำท่าเข็มไปตรงนะครับท่าเข็มก็มีลักษณะเหมือนปลาเข็มนะครับอ่าลองดูนะหันหน้าไปหนึ่ง สองสามไป โอ้โหเขาก็คือการดำน้ำนะครับนี่เห็นไหม อ่าโอเคก็ก่อนหน้านั้นก็ไม่กล้าทำอย่างนี้ครับมากลับมาอีกรอบนึง ฟรีสไตล์ได้ไหมฟรีสไตล์ได้หรือยัง ยังไม่ได้นะครับตอนนี้เขาเรียนฟรีสไตล์อยู่แต่ทำไม่ได้อ่ะท่าเข็มอีกรอบนึง โอ้โหโอ้โหเข็ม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 โอ้ อาจจะถึงแล้ว โอ้โหสวยงามมากต้องสร้างเวลาตบมือให้เต้งหน่อยค่ะ อ่าเก่งมากไปจะไปเล่นโดดน้ำอะไรก็ไปเล่นเถอะ แค่นี้แหละพ่อเอ็มก็ไม่มีอะไรจะถ่ายพี่เอ็มเลยละไปดูน้องเฌอเบ็ทดีกว่า
ป๊าป๊าดูกระโดดป๊าป๊าดูกระโดด
เฮ้ยระวังนะมันมีตรงนี้นะ โอ้โหน้ำกระเด็นใส่โทรศัพท์พ่อเอ็มเลยครับ ท่าฟรีสไตล์ลองลองโชว์ฟรีสไตล์นิดนึงดิว่าได้แค่ไหน อ่ะ ลองโชว์นิดนึง มาโชว์นิดนึง อ่ะตอนนี้พี่ออมเล็ตเขาจะลอง ว่ายท่าฟรีสไตล์ครับซึ่งมันเป็นท่าที่ success ที่สุดของการว่ายน้ำแล้วนะอ่ะพี่ออมเล็ตลองนิดนึงว่าการหายใจการตีขาสลับแขนยังไงนะพี่ออมเล็ตเขายังเรียนไม่ได้ยังเรียนไม่เสร็จนะครับท่านี้แต่เขาจะลองโชว์นิดนึงอ่ะลองโชว์ให้เพื่อนๆดูนิดนึงว่าฟรีสไตล์เป็นไง อ่ะหนึ่งสอง สามไปด้วยท่าเข็มครับ ก็คือการสลับซ้ายขวาครับ อ้าว <laughs> ไม่ไหวนะครับไม่ไหวนะเดี๋ยวเพิ่มจะดูดูทีนึงนี่ตีขาครับนี่แล้วก็ยกขึ้นมา นี่ครูเนี่ยเขายังสลับมือไม่เป็นนะครับต้องรอให้จบก่อน เฮ้ยเชเบตพูดได้ด้วยเหรอ เชเบตพูดดิเป็นไรลูก
กลัว
พูดดิ
กลัวปะกลัว
ออมเล็ตก็จะเหมือนเชเบตตอนนี้นะครับคือเขาไม่ค่อยเราไม่ค่อยพามาเล่นน้ำแล้วเขาก็จะกลัวน้ำนะครับ อ่า นี่ เออดูเขากลัวดิสั่นดึกๆเลย ไปไปอยู่ตรงนู้นให้เขาขาถึงไปเร็ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> ตอนนี้น้องเชเบตของเราก็เริ่มจะพูดได้ครับพูดคำว่ากลัวพูดคำว่าไม่เอา พูดคำว่าได้หลายอย่างนะครับป๊าป๊าหมาหมานะเพราะตอนนี้ก็ <laughs> เกาะเป็นปิงเลยอ่ะเร็ว ขึ้นไปเร็วไม่ใช่จิงโจ้นะ อ้าวโอ้ยเอาหัวทิ่มแล้วโอ้โหเล่นของน้อง เล่นของน้องละโอเคเดี๋ยวพ่อกับ แม่โอก็ขอไปพาเด็กๆเล่นน้ำก่อนนะครับพ่อเอ็มก็ แว่นมาอย่างดีครับเดี๋ยวขอไป test แว่นก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวพี่ออมเล็ตพาไปไหนนะครับกดติดตามไว้นะครับกด subscribe แล้วเดี๋ยวตอนหน้ามาเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายออมเล็ตบ๊ายบายก่อนเร็วกระโดดกระโดดกระโดด โอ้โห